เล่น car wash
ตัวนี้เป็น car wash เปลี่ยนืสี
อ ม อ่า
มา
เจ๋งจังเลย
ในหนึ่งชุดจะมีรถอย่างนี้ทั้งหมดสามคันเป็นรถเปลี่ยนสีนะฮะ
อ่ามีรถเปลี่ยนสีสามคัน
ใช่เด็กๆชอบไปเนี่ยก็คือ
ไหนไหนไหนลองเล่นให้ดูซิ
มันจำลองมาจากร้านล้างรถเลยที่มีไอ้ไอ้หมุนๆเนี่ยเด็กๆชอบมาก
อ่า ถึงคิวรถคันนี้ล้างแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเปิด sound effect ก่อนเพราะในเครื่องมี sound effect มาด้วยเราเติมน้ำข้างบนนะครับ
อ้าว อันนี้เราเติมน้ำร้อนเข้าไปเนาะ
ใช่
มันเล่น
อันนี้รถจากสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะปล่อยน้ำแล้วปึ๊บ
อืม อุ๊ย
อ่า เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วล้างให้ทั่วคัน
อุ้ย
เป็นไง เป็นไง
น่ารักอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบของเล่น
อ่า
two in one เนอะที่สามารถเป็นที่ล้างรถได้แล้วก็เป็นลานลานลานไหลรถอะเนาะ
ใช่ ใช่ ลงมา ลงมา ลงมาฟับฟับฟับเป็นลานจอดรถด้วย
ว้าว
นี่ถ้าเกิดใครล้างสามคันนั้นไม่พอเรายังมีเซตนี้
อื มใครล้างไม่จุใจใช่ไหม
นี่ ใช่ ยังมีอีกกล่องหนึ่งนี่มีกี่คันเนี่ยสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบคัน
อ่าเซตนี้ก็มีขายแยกนะ อ่า
อ่า
ซึ่งอันนี้เป็นรถเปลี่ยนสีนะ
เอามาเล่นด้วยกันได้เลย